มีคนนะคะถามคำถามเข้ามาค่ะ ว่าอยากเริ่มขายสินค้าทางออนไลน์จะเริ่มยังไงดีนะคะ วันนี้ยูริมีเทคนิคง่ายๆมาบอกคุณค่ะ วันนี้คุณสามารถเริ่มขายสินค้าได้โดยไม่ต้องขายค่ะ เทคนิคง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองเงินนะคะ สังเกตไหมคะ คนไทยชอบทักว่าอะไร ไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้น ไปทำอะไรมาทำไมผอมลง หรือถ้าคุณน้ำหนักขึ้นเขาก็จะถามว่าไปทำอะไรมาทำไมอ้วนขึ้น เนี่ยแหละค่ะเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถเอามาจับให้เกิดรายได้ของคุณได้ค่ะ สินค้าตัวไหนที่คุณใช้แล้วดี ใช้แล้วรู้สึกว่าทำให้คุณสวยขึ้นดูดีขึ้น หรือสุขภาพดีขึ้นค่ะ คุณสามารถเอาสินค้าที่คุณใช้ค่ะ ออกมาใช้หน้าเพจ Facebook ส่วนตัว ออกมาแชร์วิธีการออกมาใช้ให้คนเห็นบ่อยๆ ค่ะ วันหนึ่งอะค่ะที่คุณมีความเปลี่ยนแปลง คนจะเข้ามาถามหาสินค้านั้นจากตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องขายเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆ แต่ทำได้แล้วไม่ต้องใช้เงิน ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ